สวัสดีครับ ดมคนละปลาครับผม ก็วันนี้ก็มาหนองเหลือมอีกแล้วครับ แต่วันนี้จะมาดู ปลานิลที่เคยมาหน่อย หมายนี้เมื่อคืนฝนตกเยอะ เลย เช้าก็เลยมาดูนี่ก่อนเลย เผื่อจะมีรอยมั่ง ไม่มีเลยน้ำออกแดงๆด้วย เดี๋ยว ดูครับผมว่าจะเจอตัวไหม นี่ดู มันก็มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่เจอรอย เดี๋ยวไปดูตรงที่นึงข้างหน้า โอ้ยตัวใหญ่ครับ เจอแล้วครับเจอ จมไปซะแล้ว อืมอืม อืม โดนไหม น่าจะโดนนะครับโดนครับ เออ อย่าหลุดนะรอบนี้เมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ หลุด นี่ตัวที่สอง กำลังสวยครับ เออ เอ้ยอ่าแต้มสองมาแล้วครับผม อ่ากำลังกิน นะครับผมนี่อีกตัวตัวนู้นครับ อ้าวสองแต้มครับผม ยิง ทางการยิงได้หนึ่งแต้ม เพราะว่าอีก ตัวหนึ่งอ่ะไม่มีคลิป ปิดกล้องพอดีครับปิดกล้องพักกล้อง พอปิดปั๊บ มาเจอปลา ก็เราจะมาเปิดกล้องอยู่ได้แล้ว ปลากำลังลอยอยู่ ซัดเลย หาครับ แต้มที่สอง ของวันนี้ โอ้โหกี่ตัววะนะ จากจะร้อยสองอ่ะจะได้ไหมนะ ร้อยสองไม่ได้สักตัวเลย บ้าไปแล้ว ปลาทั้งฝูงหนึ่งยิงยังไงวะเฮ้ยก็ไม่คดไม่งอนี่หว่า ต้นอะไร ตัวใหญ่นั่นไงตัวใหญ่ โดนไหมจะบอกว่าไม่โดน เฮ้ยโดนโดน ช่อนปลาช่อน ปลาช่อนมานี่ เกียดลงน้ำเด้ล่ะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ ได้มาแล้วครับอ่า ช่อนหนึ่งตัว แต้มสามนะครับปลาช่อนหนึ่งตัว เอ้า สามแต้มที่สามครับผม เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดกล้องก่อนเนาะเปลี่ยนแบตก่อนเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว
เออเออ
เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะล่องใช่ไหม
เพิ่งจะล่องเนี่ยเพิ่งจะเจอเนี่ยว่ามาทีเป็นฝูงเลย
ก็ใช่เลยเมื่อวานนี้กันอย่างนั้นเนี่ย
เออ ดีจริงๆได้ตัวเนี่ยโหที่เสียดายตัวใหญ่แบตแม่งหมด
เออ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 เนี่ย
มาตอนไหนไม่มาเออลองเลาะเข้ามาข้างในนี่ก็ได้เนี่ยตรง
ถ้าฝั่งนู้นมันจะมอง
มันเลาะอยู่แถวนี้แหละปลา
ฝั่งนู้นมันจะมองไม่ค่อยเห็น
เหรอ
อืม
ไม่งั้นมึงต้องข้ามนามาแล้วไปนั่งตรงเนี้ยตรงต้นที่เราเคยนั่งเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงวะ
ก็ ตรงนั้นเคยเมื่อวานนี้ไปปีนปีนดูอยู่
แบบนี้นะเออเออเออ
ได้ไหมโดนอีกแล้วเหรอโอ้ยนี่นี่เอกได้ไปแล้วครับ สองตัวแล้วมั้งน่ะฝั่งเนี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ปลามันจะเลาะอยู่ริมนู้นฝั่งนี้แม่งไกลชิบหายเลยเดี๋ยวนั่งก่อน
ไอ้เงาเงาอะมาเป็นฝูงเลยมาแถบๆเนี้ยเงาขาวใต้น้ำเลยอะ
ก็นั่นแหละ
ยิงมันไม่ได้กูเดิน
ก็เมื่อวานนี้มันก็มาเป็นฝูงตรงนั้นแหละ
แม่ง
แต่ตรงนู้นน้ำออกสีสีออกขุ่นนะ
ยิงไม่โดนอ่ะ จัดพอสาวสายมาปุ๊บแม่งขึ้นนี่ ตะแคงข้างแวบแวบเลยเหี้ยปั่นใหญ่เลยทีนี้
นั่นแหละเมื่อวานเนี่ยเนี่ย
หายไป
นั่นแหละถึงได้โดนนี่เข้าไปเนี่ยถึงได้ล่อนิ้วเข้าไปเนี่ย ก็บอกแล้วเมื่อวานเนี่ยโลกว่าสองโลทั้งนั้นผ่านอ่ะ
เจอ ปกติมาไม่เคยเจอเลย
อ่ะ เหนื่อยเข้าไปแล้วครับ ผมก็ขึ้นต่อ เออ ก็ได้ไปสองตัวสวยๆรอบนี้เอากระบอกมาพร้อมครับ สำรองรอเลยเตรียมพร้อมเลยอ่ะ เฮ้ย อืมอืม โดนเปล่าไม่รู้ ไม่โดนซะแล้วมั้ง เฮ้ย เอาโดนนี่วะเอาโดนนี่ครับเอาแล้วโดนแล้วโอ้โหสายตายแล้วทำไมสายเป็นอย่างนั้นน่ะ มาดูสายดิพันกันหมดเลยตายแล้วโอ้ยปลาช่อนนี่วะ เอ้ยปลาช่อนนี่วะโอ้โหแจ๋วกว่าปลาโดอีก แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้โห สวยงามครับผมช่อนโอ้ เลอะเลย นะครับ โอ้โห ตำนับ อะไรครับหนึ่งตัว นึกว่าปลาโดครับปลาช่อนครับผม แต่ว่าปลาโด ไฮโลเลยตัวเนี้ย สวยงามครับผม ขึ้นหมายต่อจากนั่นเอก ได้ลั่น เปลี่ยนสายเปลี่ยนกระบอกกันครับ เพราะว่า สายนุ่นพันกันเยอะเลย เมื่อกี้ยิงออกไปนี่ดึงออกมาโอ้โหสายหยุมเลย นั่งแกะเดี๋ยวปลามายุ่งเลย เอามีสำรองไว้ก่อน โอเคเรียบร้อยครับ นะครับผม ก็คงจะต้องปิดคลิปกันด้วย ปลาช่อนหนึ่งตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ เพราะว่าดูแล้วเมมจะหมดแล้ว ใกล้จะเต็มแล้ว รวมๆแล้วก็ได้สี่ตัวครับผม ครับเมื่อเช้า ได้ปลาช่อนไปตัวหนึ่ง ปลานิลสองตัวแล้วตอนบ่ายก็ตามนายเอกมากินนายเอก ได้ตัวแล้วนายเอกกลับไปแล้ว แล้วผมก็ขึ้นต่อได้มาอีกตัวหนึ่ง แต่สามตัวนั้นเอากลับไปบ้านเรียบร้อยแล้วครับ จะเหลือแค่ปลาช่อนตัวเดียวเนี่ยครับ ที่ได้เมื่อกี้เนี่ย คงจะต้องปิดคลิปกันด้วยปลาช่อนหนึ่งตัวเนี่ยครับ แต่รวมๆแล้วก็ได้ปลาสี่ตัวโอเคครับผมก็คงจะต้อง ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ